สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมา แนะนำให้รู้จักกับไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นไม้ที่มีความสำคัญมากนะคะ โดยเมื่อปีพ.ศ. 2561 นะคะ มีคำสั่งที่กระทรวงสาธารณสุข โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถลง100 ปีการสาธารณสุขไทย ซึ่งจะครบรอบในวันที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2561 ว่า เนื่องในโอกาส ที่ก้าวเข้าวาระ100 ปีของการสาธารณสุขไทยในปี 2561 กระทรวงสาธารณสุขได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานต้นการบูรให้เป็นต้นไม้ประจำกระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากเป็นไม้ยืนต้นอายุยืนมีประโยชน์ ในการดูแลสุขภาพและมีสรรพคุณทางยา ซึ่งส่วนช่วงที่ผ่านมาเกือบ100 ปีกระทรวงสาธารณสุขไม่เคยมีต้นไม้ประจำกระทรวงมาก่อน และการบูรยังไม่มีจังหวัดหรือมหาวิทยาลัยใด ใช้เป็นต้นไม้ประจำองค์กร ซึ่งสาธารณสุขจะมีการรณรงค์ให้มีการปลูกในพื้นที่ของหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขเป้าหมาย1 ล้านต้นทั่วประเทศ นั่นก็หมายถึงทุกโรงพยาบาลทุกสสจ.และทุกสถานีอนามัยก็จะต้อง ควรจะต้องมีต้นการบูรต้นนี้ปลูกเอาไว้เป็นต้นไม้ประจำกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า ถ้าถามในกลุ่มของนักวรรณศาสตร์หรือจากคู่มือ ต้นการบูรมันไม่ใช่ไม้ไทยค่ะ มันเป็นไม้ของประเทศญี่ปุ่น จีน แล้วก็ไต้หวัน แล้วก็ด้วยความที่ มันยังถูกเผยแพร่ในวงจำกัด จึงทำให้ยังมีต้นพันธุ์การบูร ไม่ได้เยอะมากมาย แต่ตั้งแต่สมัยที่ตัวเองเริ่มขายต้นไม้นะคะ เวลาที่พูดถึงการบูร ทุกคนจะเอาต้นนี้มาขายให้ ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของนักวรรณศาสตร์นะคะ ท่านบอกว่าไม้ต้นนี้ ไม่ใช่การบูรถึงแม้เราจะพยายามถามว่ามันจะเป็นการบูรป่าได้ไหม ท่านก็พูดชัดเจนเลยว่า ถ้ายืนยันว่าไม้ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ที่ขึ้นในป่าเมืองไทย ไม่ใช่การบูร 100% เพราะต้นการบูรจะไม่มีในป่าเมืองไทย มันก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยและข้อขัดแย้ง แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเราจะปลูกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ มันก็คงจะพอปลูก ได้ อาจจะไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ถ้าเราจะต้องปลูกเพื่อใช้ประโยชน์โดยการสกัดเอาสารการบูรออกมาจริงๆ มันอาจจะเป็นปัญหาในวันข้างหน้าไหม แต่ว่า ก็ขอนำเสนอเอาไว้เฉยๆนะคะ ในฐานะที่ มันเป็นต้นไม้ที่ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ ต้นนี้ถ้าเป็นนักวรรณศาสตร์ท่านจะเรียกว่าต้นสทิปค่ะ สทิปหรือสติป ทีนี้ เราลองสังเกตว่าไม้สองต้นนี้มีความคล้ายกันมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราดูจนชินแล้วเราก็จะรู้ว่ามันก็มีความแตกต่างกันอย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเราอาจไม่ได้ชินนัก จริงๆ เมื่อก่อนเราจะคุ้นตากับต้นนี้มาก เพราะว่าถ้าเราสั่งการบูรทีไรเราก็จะได้ต้นนี้มาโดยตลอด ซึ่งเราก็เองก็เข้าใจว่าเนี่ยก็คือต้นการบูรละ เราก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรอีก จนมาเกิดคำถามเมื่อ ต้นการบูรถูกยกย่องให้มีความสำคัญในระดับนี้ คำถามมากมายมันเลยเริ่มเกิดขึ้นว่า แท้จริงแล้วต้นไม้ที่เราเคยเรียกว่าการบูรมาตลอดที่เกิดขึ้นในป่าเมืองไทย มันใช่ต้นการบูรไหม แต่ด้วยความที่เป็นการบูรเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องจบที่ น้ำมันหอมระเหยหรือกลิ่นที่ออกมาจากต้นหรือสารสำคัญที่จะได้จากไม้ต้นนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าใครสามารถกลั่นการบูรออกจากต้นนี้ได้ ก็ถือว่าต้นนี้เป็นการบูรได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้ากลั่นไม่ได้ เราก็คงจะต้องใช้เพียงต้นการบูรดั้งเดิมที่มาจากต่างประเทศคือญี่ปุ่นจีนหรือไต้หวัน ทีนี้เรามาลองดู ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เครื่องยาพฤกษวัตถุ คู่มือเภสัชกรรมแผนไทยเล่ม2โดยอาจารย์ชยันพิเชียรสุนทร และอาจารย์วิเชียรจีรวงศ์ ซึ่งถือเป็นปรมาจารย์ทางด้านของเครื่องยาไทย คนสำคัญระดับประเทศเลยนะคะ เราลองมาดูว่าท่านได้พูดถึงเรื่องของการบูรเอาไว้อย่างไรบ้างนะคะ การบูรเนี่ยพอมันเป็นเครื่องยาเนี่ยมันจะเป็นคือเราจะมี3เกลอเนาะพิมเสนเมนทอนการบูร การบูรเนี่ย มันจะเหมือนน้ำตาลทราย พิมเสน เหมือนแผ่นขี้รังแคที่หัวคน แล้วเมนทอนนี่ดูง่ายสุดคือจะเป็นผลึกแท่งใสๆที่มีกลิ่นหอมเย็นแบบมิ้นท์นะคะเมนทอนก็คือมิ้นท์ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นผลึกที่มีลักษณะเหมือนน้ำตาลทราย แล้วถามว่า1ใน3อันเนี้ย ถ้าเหมือนน้ำตาลทรายคืออะไรคือการบูรนะคะ ในหนังสืออาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยว จะแนบรูปอีกทีนะคะท้ายคลิปเขาระบุว่าการบูรเป็นผลึกที่แทรกอยู่ในเนื้อไม้ คำว่าการบูรมาจากภาษาสันสกฤตว่า กรปูน ซึ่งแปลว่าหินปูน เพราะคนโบราณเข้าใจว่าของนี้เป็นหินปูนที่มีกลิ่นหอม ต่อมาชื่อนี้เพี้ยนเป็นกรบูรและเป็นการบูรในปัจจุบัน ต้นการบูรเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศจีน ญี่ปุ่น และไต้หวัน แต่ในปัจจุบันมีการนำไปปลูกในหลายๆประเทศ การบูรเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ความสูงอยู่ที่ 10-15 เมตร ลำต้นและกิ่งเรียบทุกส่วนมีกลิ่นหอมโดยเฉพาะที่รากและโคนต้น ตาใบมีเกล็ดซ้อนเหลื่อมหุ้มอยู่ ตาใบมีเกล็ดซ้อนเหลื่อมหุ้มอยู่ เกล็ดชั้นนอกเล็กกว่าเกล็ดชั้นในตามลำดับ อันนี้เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ฟังเอาไว้แล้ว ค่อยๆเอาไปพิจารณาดูนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับรูปไข่ ลักษณะเรียงสลับก็คือสลับกันไปสลับกันมานะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นลักษณะของความสลับแล้วก็เวียนเป็นวงกลม โคนใบสอบขอบใบเรียบแผ่นใบค่อนข้างเหนียวด้านบนเป็นมันด้านล่างนวล ด้านล่างจะเป็นนวลๆนะคะด้านบนจะเรียบเป็นมัน ดูไปก็คล้ายๆใบแก้วเหมือนกันเนาะแต่อันนี้มันยาวๆเรียวๆกว่า ดอกออกรวมเป็นช่อแบบแยกแขนงออกตามซอกใบ คืออันนี้เขาเป็น ต้นนี้ยังไม่ติดดอกคือต้องยอมรับว่าการบูร ต้นแท้ที่มาจากต่างประเทศทั้งหมดนะคะ จะเป็นกิ่งตอน เพราะฉะนั้นก็เขาก็จะออกดอกตั้งแต่ยังต้นไม่ใหญ่นะคือเมตรกว่าๆ2 เมตรเนี่ยก็จะเริ่มออกดอกให้เห็นละ ดอกเล็กๆสีเหลืองอ่อน แล้วก็ ผลเป็นผลมีเนื้อขนาดเล็กรูปร่างค่อนข้างกลมสีเขียวเข้มข้างในมีเมล็ด1เมล็ด ในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2การบูรที่ใช้เกือบทั้งหมดได้มาจากธรรมชาติ80%ผลิตจากไต้หวันที่เหลือผลิตจากจีนและญี่ปุ่น เมื่อญี่ปุ่นยึดครองไต้หวันญี่ปุ่นจึงกลายเป็นประเทศที่ผูกขาดการผลิตการบูรที่ได้จากธรรมชาติรัฐบาลญี่ปุ่นกำหนดว่า ถ้าโค่นต้นการบูรลง1ต้นจะต้องปลูกชดเชย1ต้นเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์นะคะความคิดนี้เป็นความคิดที่ดีนะ การบูรธรรมชาติเป็นผึกเล็กๆที่เกิดอยู่ทั่วไปทั้งต้นมักอยู่ตามรอยแตกของเนื้อไม้ ก็คือถ้ามันเกิดเป็นแผลรอยแตกรอยแยกอะค่ะ ถ้ากิ่งเขาแก่พอมันก็จะมีสารการบูรติดออกมา มีมากที่สุดในแก่นของรากรองลงมาที่แก่นของต้น ส่วนที่อยู่ใกล้โคนต้นมีการบูรมากกว่าส่วนที่อยู่สูงขึ้นมาตามลำดับ ดังนั้นในใบและยอดอ่อนจึงมีการบูรอยู่น้อย ใบอ่อนมีน้อยกว่าใบแก่ คือการสะสมการบูรของไม้เนี่ยมันก็ปกติเหมือนการสะสมสารสำคัญอย่างอื่นๆนะคะ ก็คือมากที่สุดที่ราก ถัดมาที่โคนต้น แล้วก็น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามกิ่ง กิ่งก็ต้องมีมากกว่าใบ และใบแก่ก็มีมากกว่าใบอ่อน แบบเดียวกับสารสำคัญในยาสมุนไพรทุกๆตัวนะคะ ก็ลำดับของเขามันก็จะเป็นประมาณนี้ การบูรจะละลายอยู่ในน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในต้น คือการบูรน่ะมันเป็นของแข็งที่เรียกว่ามีคุณสมบัติในการระเหิด การระเหิดคือการเปลี่ยนจากของแข็งเป็นไอน้ำโดยที่ไม่ผ่านเป็นของเหลว นี่เป็นคุณสมบัติของการบูรแล้วก็ พิมเสนเมนทอนนะคะ เป็นคุณสมบัติเฉพาะที่เรียกว่าการระเหิด การผลิตการบูรจากไต้หวันนั้นใช้การกลั่นจากต้นโดยเอาทั้งลำต้นและรากของต้นที่มีอายุเกิน 40 ปี มาเลื่อยและสับเป็นชิ้นเล็กๆนำไปกลั่นโดยใช้ไอน้ำในเครื่องกลั่นพิเศษที่ทำด้วยไม้ เมื่อกลั่นได้น้ำมันหอมระเหยการบูรจะตกผลึกแยกออกมาแล้วกรองแยกเอาผลึกการบูร โดยการทำให้บริสุทธิ์ด้วยการระเหิดอย่างที่ว่าข้างต้นนะคะ การบูรที่ได้ จากพืชที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ทำให้สหรัฐอเมริกาจึงใช้วิธีกลั่นจากใบและยอดอ่อนของการบูรในต้นที่มีอายุ 5 ปีขึ้นไป เพราะว่าโอ้โหรอ 40 ปีมัน ครึ่งหนึ่งของชั่วอายุคนเลยเนาะเขาก็เลยถ้าเป็นอเมริกาก็จะใช้ตอนแรกจะใช้วิธีกลั่นจาก ใบ และยอดอ่อนของต้นที่มีอายุ 5 ปี ก็สามารถตัดมากลั่นได้ทุก 2 เดือน แต่ว่าตอนหลังทั้งหมดการบูรที่เราเห็นกันอยู่ในท้องตลาด เป็นการสังเคราะห์ จากน้ำมันสนนะคะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันการบูรที่ใช้กันอยู่เนี่ยไม่ใช่การบูร ที่มาจากต้นการบูรแต่เป็นการสังเคราะห์การบูร จากน้ำมันสน แพทย์แผนโบราณใช้การบูรแก้เคล็ดบวม ขัดยอก แพลงแก้แมง แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย แก้โรคผิวหนังเรื้อรัง แล้วก็ใช้เป็นยาระงับเชื้ออย่างอ่อน เป็นยากระตุ้นหัวใจขับลมขับเสมหะขับปัสสาวะแก้ปวด ผสมในยาทาถูนวดแก้ปวดตามข้อ ตำรับยาแผนไทยที่เข้าการบูรนะคะ ได้แก่ตำรับยาหอบเทพจิต นอกจากนั้นการบูรก็ยังใช้เป็นยาชาเฉพาะที่เป็นยาระงับประสาท แก้อาการชักบางประเภท โดยใช้การบูรประมาณ 1-2 เกรน แก้ปวดขัดตามเส้นประสาท ข้อบวมเป็นพิษ แก้เคล็ดบวม เส้นสะดุ้งกระตุก ขัดยอก แพลง แก้ปวดท้อง ท้องร่วง ขับน้ำเหลือง แก้เลือดลม บำรุงกำหนัด ขับเหงื่อ ขับเสมหะ บำรุงธาตุ แก้โรคตา กระจายลม ขับและผายลม นำมาผสมเป็นขี้ผึ้ง เป็นยาร้อน ใช้ทาแก้พิษ ถอนพิษอักเสบเรื้อรัง ปวดยอกตามกล้ามเนื้อ สะบักจม ทรวงอกปวดร้าวเส้นเอ็น โรคปวดผิวหนัง รอยผิวแตกในช่วงฤดูหนาว แก้พิษสัตว์ วางในห้องหรือตู้เสื้อผ้าเพื่อไล่ยุง ในตำรับยาบัญชียาจากการพัฒนาบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ ก็พบในตำรับยาธาตุบรรจบ ยาแก้ลมอัมพฤกษ์ ยาประสะไพล ยาเลือดงาม เหล่านี้ล้วนแต่เข้าการบูรนะคะ ก็นับว่าถือว่าเป็นเครื่องยาที่มีความสำคัญมากชนิดหนึ่งเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีปัญหาเรื่องของต้นที่จะบ่งชี้ว่าเป็นต้นการบูรนะคะ ดังนั้นการบูรถ้าจะเอาต้นแท้ๆเลย ก็ต้องเป็นการบูรที่มาจากญี่ปุ่น จีน หรือไต้หวันนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือการบูรที่เรียกกันว่าการบูรป่าหรือต้นสทิปที่มีขายอยู่ที่มีอยู่ในป่าเมืองไทยนะคะ ก็ลองพิจารณากันดู ก็ขอฝากข้อมูลความรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของต้นการบูรเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างที่มีให้กด กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพร ผักพื้นบ้าน ไม้มงคล ไม้น่าสะสมต่างๆ ที่เราก็จะทยอยนำคลิปมาลงอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านได้ติดตามเรามาโดยตลอด แล้วก็ถ้าใครมีข้อคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะคะ ข้อคิดเห็นข้อซักถามอะไรเนี่ย อยากให้คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ เราจะพยายามเข้าไปตอบเท่าที่พอจะตอบได้นะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ฝากสมุนไพรที่ชื่อว่าต้นการบูรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ